หนูใส่แล้วลูกเออสาธุ
ว้าย
<laughs>
สามสิบปี เด็กดีเด็กดี อย่าใส่หมดไม่หลาค่อยๆใส่
สาธุ สาธุ ค่อยๆใส่ลูก สาธุ <laughs> ใส่ดีๆลูก
ใส่ดีๆลูกใส่ดีๆ
อ่าสาธุใส่แล้วลูกอ่ะสาธุ สาธุ สาธุค่อยๆใส่ลูกเออสาธุ สาธุ
โอ้ลูก
สาธุลูก สาธุ สาธุ สาธุลูกใส่แล้วสาธุ
ก็ตั้งแถวบ่ถือก็เลยเป็นวุ่นวาย
<laughs> ใหญ่สามหม่องโอ้สาธุค่ะ สาธุ อืม สาธุอืม สาธุ อืม สาธุ สาธุ
อืม
<laughs> สาธุลูก อืม อืม อ่าหลวงพี่ให้สาธุสาธุแล้ว เออสาธุหลวงพี่ให้ <laughs> สาธุ
ที่สันเขาแสบเนาะ
อ่า
สันเขามัวเทียง
หลวงพี่ให้ลูก <laughs> แล้วเกาหลีป่ะเนาะ มันมักเกาหลี
อันนี้มันเขาก็ใส่
เออสาธุสาธุอ้าวหลวงพระอาจารย์หลวงปู่ให้ลูก ให้หนู
แต่ของเขียวใส่
เออสีเขียวอ่ะใส่ใส่แล้วลูกใส่แล้วใส่สาธุ
เอาแต่ที่
เออสีเขียวใส่อันนั้น
ของหนูเหลือ
หลวงปู่ให้หนูแล้วหนูใส่คืนไม่ได้สาธุ
เหลือนั่นแหละ
เอออันนั้นแหละใส่ได้สาธุนั่นสีเขียวเออ
เออ
อันนั้นแหละสาธุเออไหว้ยืนไหว้ยืนไหว้
ยืนไหว้เออเหลืออันนึง
เออยืนไหว้ตัวเนี้ยอันนั้นคือพระอาจารย์ให้หนูอันนั้น
หลวงปู่ให้หนู
ใส่ไม่ได้อันนั้นคือพระอาจารย์ให้หนูแล้วนะ
หนูต้องยืนไหว้แล้ว
ยืนไหว้อ่ะยืนไหว้ยืนไหว้ เออถือถือยืนไหว้แล้ว สาธุยืน เออใส่อยากใส่เพิ่นอยากใส่เขา
ข้าวใส่
อืมสาธุ
เก่งมาก เอาหนูใส่ก็ได้พ่อถือไว้ให้เออ
สาธุอ่ะเออสาธุ
อืมใส่
สาธุ
นี่เอาใส่ เออ
สาธุสาธุลูกอาสาธุ
อืม